ยังพังทลายความรักของสองเราได้ในดินสลาย ยังมั่นคงคือลอยข้ามโลก แต่ไอ้หน้ากากนี่มันดูเบสิกไปไหมเนี่ย
แม่งเหมือนคนดมกาวเลยอะ
เอาขวด
เอ้ย
Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor.
โอเคสวัสดีครับ นี่อยู่กับ TheNooBshow นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องไม้ 100 กล่องกัน นี่อยู่กับน้องอะ
สวัสดีครับ โอ้
มา 90 จะได้ซับ นี่ได้มาแล้ว3อัน ได้คอสตอมกอริลล่าเว้ย ดูไหมเดี๋ยวโยนที่พื้นนะ โอเค ดูเลย
สวยสวยสวย
คาตาน่าซ้ำ2อันละ เซมิสีเขียว เฮ้ย ได้ซ้ำบ่อยมากเลยเนี่ย AP 90 นะ ไม่อยากได้
เราก็เอาไปมั่งก็ได้
ก็แบบนี้มีใครใช้ด้วยเหรอ IBA
ก็มันก็มีคนใช้ แค่สวยๆ ส่วนมากจะเอาไปใช้ใน Battle Royale มากกว่า
M4 โอเค ที่90 นี้ได้เยอะมากเลย คาตาน่าเลือด ได้เกาะกอริลลาซ้ำ ได้ SVD สีแดง
ว้าว สีสวยนะ
เอ๊ะนี่มันไม่ใช่ Winter เนี่ย แต่มันเหมือน Winter มากเลย AWM อะ
อะไรครับ
สีขาวแล้วก็มีลายหิมะดูวะ
ไหน
ไม่มีคนนะ โยนละตุ๊บ
นะ
ไม่อยากได้เลย
AWM อ๋อ ก็สวยดีนะแต่มัน
เหมือน Winter เลยอะ
ยังไม่เคยได้ปืนเลย
เหมือนมีอยู่นะ ซ้ำครับ
มีเหรอ
น่าจะมี ซ้ำอีกแล้วฮะ
น่าจะอีก
ก็ซ้ำ ซ้ำ Custom Gorilla อันนี้ลายสวยอยู่ IMI สีเหมือนลาวาเลย ได้ VS สีดำ
เฮ้ยอยากได้
อ่ะเอาไปเลย
โอ้ไวเหลือเกิน พี่ก็ใจดีมาก
เฮ้ยได้กอริลลาสีทอง
ๆงา จังหวะเลยไม่ใช่จังหวะเลยจังหวะนี้ได้ของซ้ำ
อันนี้ <laughs> ซ้ำกับจุย
<laughs>
โอเค มา อ่ะให้อ่านเลย ได้อีกอันละ
อะไรเหรอ
คัสตอมสีทอง เดี๋ยวค่อยไป
อ๋ออันนี้มีแล้ว
แบ่งอีกที เดี๋ยวแบ่งให้
แต่คอสตอมสีทองผมมีแล้ว2 อันเนี่ย
เอา โอเค ตอนนี้เปิดไปทั้งหมด
ไม่เป็นไร
72 กล่องละ ขาดอีก 28 กล่อง
ตืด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  เดี๋ยวลืม
อ๋อไปหมดเลยมั้ย
จัดไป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 
มา
โอเค
โอเค ชื่อสกายอีกแล้ว ได้ VS สีดำอีกแล้ว และไอ้จอบไม่เห็นมีใครจะใช้ ไอ้อ้าว
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
โอเค8 กล่องสุดท้าย Custom Gorilla P90 เดี๋ยวโยนทิ้งเลยหนัก พัฒนาบลัด Custom Gorilla Boss 90 อีกแล้ว Custom P90 มาอันสุดท้ายละ เฮ
ขอของดี้เลย
ย ไม่มีของดีเลย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน บาย
บ๊ายบาย